อันนี้สิมาเก็บตกหลังเวที สองคลิปไปหน้าเวทีแล้ว บ่แม่นคลิปที่แล้วหน้าเวทีแล้ว คลิปที่แล้วเว้าเรื่องหน้าเวทีแล้ว คลิปนี้จะพูดเรื่องหลังเวที มีความเป็นตาฮัก เมื่อคืนนี้ช่วงกลุ่มเปิด ช่วงอุ่นเครื่อง อีหลาน้อยมาในชุดสีเหลืองตามที่คุณย่าเว้าไว้แหละ แล้วก็ติดไมค์หู ไม่ขาดหู พ่อจ๋าเป็นคนติดให้นะคะ อยู่ในอยู่ในคลิปของช่องอ้อนอัชรา ที่มีคนไปกระแนะกระแหนว่าคนในช่องเพิ่นไปเกาะอีหลาดัง เพิ่นบ่ถ่ายออกมาผู้ใดสิเห็น ผู้ใดสิเข้าไปเวทีสิเห็นภาพตะมุตะมิจั่งซี้บ่ ขอบคุณช่องอัชราเด้อค่ะเด้อ ทำต่อไปเลยนะคะ มันน่าฮัก ถ้าซั้นไทเฮาก็บ่เห็นช่วงพ่อจ๋าหยอกกับอีหลาช่วงนั้น ถ้าถ้าเพิ่นบ่ถ่ายสิเห็นบ่ มาแต่ช่วงเวทีเพิ่นก็เล่นสคริปต์แบบเก่า โอเคเลยมีเสริมแตกออกมา โอเค หน้าเวทีเราก็ชอบแหละ แต่ข้างหลังมันมีภาพที่ที่ไฮไลต์กว่านั้น คือความรักความมุ้งมิ้งของของคนในคณะเพิ่น ของคนในวงเพิ่น เพิ่นอยู่กันจั่งใด เพิ่นแต่งตัวแบบใด ชีวิตความเป็นอยู่ของหมอลำเพิ่นลำบากยากเข็ญขนาดใด เพิ่นแก้ไขปัญหากันจั่งใด ไทเฮาสิบ่รู้ ถ้าไม่มีกระจกเงาจากคนในคณะของเพิ่นเฮ็ดออกมา อย่าไปว่าเพิ่นมาเกาะ เพิ่นอยู่นำกัน เพิ่นสามารถเฮ็ดได้ สิทธิ์ของเพิ่นอีกต่างหาก คนที่เว้าอะ มีสิทธิ์หยังไปไปเว้าของเพิ่นมานะ ด้วยความค้างมาจากคลิปต้นต้น พ่อจ๋า <laughs> พ่อจ๋าติดไมค์ให้อีหล่า ติดแล้วก็เช็ค มีป้าอ้อนบอกว่าพ่อจ๋าสิละเอียดอ่อนที่สุด สิเช็คอีหล่าสิดูแลอีหล่าทุกอย่าง เหมือนพ่อจ๋าโพสต์ดูแลเหมือนไข่ในหิน แทบสิอุ้มซะด้วยซ้ำไป คือนี่คือความฮักที่พ่อจ๋ามีให้ลูกจ๋า แต่บางครั้งไปสะดุดกับคำเว้าคน เราก็น้อยแน่อยู่ คือคือมันเหนื่อย มันมันเมื่อยกับคำเว้าคนก็สิก็สิเมื่อยๆแหน่จักหน่อย คลิปนี้คุณคุณย่าก็ให้กำลังใจทุกคนในวงเสียงวิหคเด้อค่ะเด้อ คลิปที่แล้วให้กำลังใจพ่อจ๋าไปแล้ว คลิปนี้ขอให้กำลังใจทุกคนในเสียงวิหคแล้วก็ขอบคุณที่เอาคลิป ตะมุตะมิ คลิปดูแลกัน มันเป็นคลิปเบิ่งแล้วมัน มันมีความสุขสำหรับ เอฟ ซี พวกเจ้าบ่เฮ็ดออกมาพวกข้อยก็ใจขาดซั่นตั่ว พวกข้อยอยากเห็นคือหยังนี่ เฮ็ดออกมาให้เบิ่งแหน่ขอร้อง เฮ็ดออกมาให้เว้าแหน่ อยากรู้ว่า อยากเห็นว่าความละมุนของพ่อจ๋าตอนที่เลาอยู่กับลูกเลา เลาดูแลลูกเลาเป็นแบบใด เพราะว่าพ่อจ๋าไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปออกมาให้เราดูมาก ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในวงเสียงวิหค แล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณย่าขออนุญาตแชร์ทางช่องคุณย่านะคะ ที่จริงเว้าให้จบคลิปก็ได้ แต่มันบ่เห็นภาพที่แบบ แบบจริงๆไง ก็เลยขออนุญาตช่องอ้อนอัชรานะคะ ขออนุญาตเอาความมุ้งมิ้งชุดสีเหลือง หลังเวทีว่าพ่อนั่งอยู่จั่งใด ลูกนั่งอยู่จั่งใด พ่อแต่งหน้าลูกเฮ็ดหยัง ลูกแต่งหน้าพ่อนั่งเฮ็ดอิหยัง ประมาณนี้ คือมันมีความ มีความอยากรู้อยากเห็นของไทเฮานี่แหละ มันก็มีความสุข ถ้าได้เบิ่งคนที่เรารักมันก็มีความสุข พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เว้าวนไป <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ